สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้าหน่อยจะพาทุกคนมาดูเงินไหลมาด่างนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นฟอร์ม ฟอร์มแรกของเขานะคะนี่เขาโตขึ้นเรื่อยๆแล้ว จากที่ป้าหน่อยแยกกอออกมานะ เขาจะเป็นสีชมพูสวยมากเลยนะคะ อืมตามใบนี้นะคะตามใบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เขาโตได้ประมาณนี้แล้วเขาก็จะเริ่มอันนี้อันนี้เนี่ยค่ะคือฟอร์มแรกของเขาเนี่ยตรงนี้ ค่ะ นี่ฟอร์มแรกเป็นใบแรกของเขาอะนะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มที่สองฟอร์มที่สองของเขานะคะจะเป็นใบแบบนี้ฟอร์มที่สองนะคะ เป็นใบออกเป็นแฉกๆหนึ่งใบสองใบสามใบเนี่ยค่ะเป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นฟอร์มที่สามของเขานะ นี่ฟอร์มที่สามเขาค่ะ ฟอร์มที่สามก็จะเป็นแบบนี้นี่ออกมาชัดเจนเลยว่าเป็นสามใบนะแยกออกมาอย่างนี้เลย ค่ะจากที่เราต่อแบบนี้นะคะจากต่อแบบนี้ เนี่ยอันนี้นี่คือฟอร์มแรกเขา ค่ะนี่ฟอร์มที่สอง นี่ก็จะเป็นฟอร์มที่สามนะคะนี่นี่เลยค่ะ นี่ก็เขาจะออกมาเป็นแบบนี้นะ ขนาดยังไม่ได้ใส่ เออยังไม่ได้ผูกอ่านั่นให้เขาหลักให้เขานะคะ ก็ว่าจะหาหลักให้อยู่นะแต่ว่าแบบนี้ก็สวยนะคะแต่เขาต้องโตไปเรื่อยๆนะคะเขาโตเรื่อยๆแล้วก็ ออกมาแบบนี้ไม่ได้เขาก็จะไปเรื่อยๆของเขาแล้วมันก็จะไม่สวยนะเราต้องหาหลักให้เขาอยู่นะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ จากที่ป้าหน่อยมีอยู่สามต้นนะคะ ตอนนี้ก็แตกแขนง ตัดตัดออกไปแล้วก็ไปชำชำในรูปของ ฟอร์มที่สามนะคะฟอร์มที่สามแล้ว จากที่มันเป็นฟอร์มที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะป้าหน่อยก็จะทำการปลูก ปลูกใหม่นะคะโดยการที่แบบว่า จะขยายเขา คุณสังเกตไหมคะว่ามันเขามีรากอยู่นะ นี่ค่ะเขาจะมีรากอยู่นะ นะคะ ป้าหน่อยก็จะตัดข้อตรงนี้เลยนะคะตัดเหมือนเหมือนปลูกเงินไหลมาเลยนะตัดข้อตรงนี้ตรงนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะนี่ เป็นแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะฝังข้อมันไว้แบบนี้นะคะนี่ค่ะ ก็ป้าหน่อยจะได้หลายต้นเลยทีเดียวนะ ก็ต้องก็คือว่าเราก็ต้องปลูกแบบนี้ไว้เพื่อที่จะหาให้เขาขยายพันธุ์ต่อไปนะคะแต่ที่ดีๆเนี่ยคือป้าหน่อยปลูกทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดต้นนะคะทั้งหมดเนี่ยได้ได้คือได้คือได้คือชำได้แปดต้นแต่ปรากฏว่าคือว่ามันจะเป็นแบบนี้ค่ะตอนนี้ที่มันติดนะคะติดตาจริงๆก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าต้น ห้าต้นนะคะห้าต้นนี้เอง แต่ว่า มีอยู่ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เห็นนะคะ มันจะเป็น มันจะแห้งแบบเนี้ย แล้วก็แต่ป้าหน่อยดูแล้วมันก็แบบว่าแน่นๆนะ แน่นๆ ก็คือติดแหละ ติดแต่ว่ามันจะมันจะตายเหี่ยวตายนะ เหี่ยวเฉาตายก่อน แต่ไม่ มันก็ไม่ได้ว่าจะตายทีเดียวนะคะ หมายถึงว่ามันอาจจะร่วงใบใบมันอาจจะร่วง เหลืองเหลืองแล้วก็ร่วงไปนะ แต่มันจะออกมาใหม่นะคะ นี่คือต้นที่มันที่มันออกไปแล้วนะ คือมันร่วงเนี่ยเห็นไหมใบมันร่วงเสียไปแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นตาใหม่ของเขานะ เพราะว่าหลังจากที่เขาร่วงมันเป็นตัวตัวนี้แล้วเนี่ย ตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้ จะขึ้นมานะคะ ก็คือต้องให้ทุกคนแบบ คนที่ปลูกนะคะ ก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ดูดูการเติบโตของเขาอะนะคะ คือเราต้องใจเย็นๆ ถ้าเราจะขยายพันธุ์ของเขาอะนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ สังเกตไหมคะ ตัวนี้ ตัวนี้นี่ก็จะเป็นแบบออกมาใหม่ละ ต้นต้นงอกออกมาใหม่ อันนี้คือต้นที่เขา งอกออกมาใหม่นะ เป็นฟอร์ม เป็นฟอร์มที่สาม พี่หน่อยก็จะดูว่ามันมันจะเป็นยังไงนะนะ โอเค เนี่ยค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่อยากให้ทุกคนดู คลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ป้าหน่อยด้วยนะคะป้าหน่อยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ อ่าเล่นกับน้องปลานะคะ เย็นแล้วนะคะ เห็นน้องปลาก็จะหลับแล้วอ่า <laughs> ตัวนี้ชอบกินมากเลยค่ะนี่ตะกะมากเลย นี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน ชอบกินมากเลย <laughs> นี่นี่ค่ะ ชอบเล่นหัวมันเขานะคะเขาจะมากินอาหารนะคะ แต่ว่าป้าหน่อยไม่ได้ให้อาหารมันหรอกนะตอนนี้ ตอนนี้คือหมดเวลาให้อาหารเขาแล้วนะคะ แต่เขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าเรา เราสอนเขาจนชินแล้วนะคะ ว่าเราจะป้อนเขาด้วยมือเนี่ย เวลาเราเอามือลงไปเขาก็จะเข้ามาตอดตอดได้เลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย